ดีนะคะทุกคนวันนี้เรา
วันหนึ่ง
มาอยู่กันในคนปริศนาก็คือขุนเขานะขุนเขาอายุสี่ขวบนะโอเควันนี้ เราจะมา
ว้าว
รีวิว
ว้าว
ทาโร่เส้นยาววู้ฮู้
ว้าว ว้าวว้าว
และเดี๋ยวเราจะมากินให้ดูนะดูซิเส้นมันจะยาวขนาดไหน เริ่มเลยนะเราจะเปิดออกมาก่อนชะ เชีย
เอาหมดแล้วก็
อ่ะขุนขาว
อากุน
โอ้โหเส้นยาวมากเลยทุกคน
อืม
นี่ให้ดูแนวนอนอย่างยาวยาวกว่าเส้นธรรมดาอีก สิบบาทนะคะสิบบาทดูดูก็รู้ดูก็รู้สิบบาท กินกันโลด กินกันโลดเลยของเขามาอยู่ในจอด้วยสิ กินกันโลด อืม
อืม
อืมอร่อย
อืมเลย
อื
อืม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 
ม
อืมอืม
จือได้ที่เซเว่นนะคะ บาง บางเซเว่นอาจจะยังไม่มีนะแต่ว่ารู้แต่ว่าไม่ แม่ซื้อมาให้ก็เลยเอามารีวิว อืม
อืม
อืมขอทำอะไรอ่ะ กินได้แล้วลูก นี่เราจะมามัดเป็นหกทบนะคะทุกคน
มันเป็นหัวตก
จึ๊บ เดี๋ยวต้องอันยาวๆหน่อย
เดี๋ยวชิ้นต่อไปเราจะมันเป็นก้อนหินนะครับทุกคน
อย่างนี้ อันนี้คือหนึ่งทบแล้วนะคะทุกคน เราเราก็จะทำอีกทบหนึ่งนะใส่อย่างนี้ ปุ๊บ สองทบแล้วนะทุกคน ต่อมาทบที่สามนะคะทุกคน ชุบทบที่สามนะคะก็จะใหญ่ประมาณนี้แล้ว ทบที่สี่นะคะ
เออ อ่ะมันดูกันว่าเต้ตาโดเต้นยาวอันนี้แต่มันเป็นก้อนหินยาว ได้ไหม ดูกัน
เส้นที่ หกใช่ไหม อันนี้เส้นที่ สี่ แล้วก็ต่อมาก็จะห้า
อ่ะอืม ดูกันโอ
คงจะต้องใช้เวลานานนิดนึงในการใช้ใส่
้
น่าเป็นแค่ห้าเส้นนะคะน่าจะเป็นค่าจุดจบเนาะเพราะว่า มันไปอีกไม่ได้แล้วงั้นเราก็จะกินกันโลด อืมแข็งมากเลย
จะจะเอา หนึ่งตัว หนึ่งหนึ่งตัวมันมัน
อย่างถ้าใครอยากรู้นะเดี๋ยวเราจะสอนทำทบนะ อย่างเอ็มเอ็มออกมา
ก็จะอยากรู้ว่า
อันที่สองนะคะทำอย่างนี้ อ่ะเดี๋ยวรอน้องก่อนจะได้ทำพร้อมกันนะ อย่างแรกทำอย่างนี้เลยปุ๊บเป็นรูปวงกลม
อันทุกบอง
อย่างที่สองเอาตรงนี้นะคะ สอด สอดเข้าดีๆ
ต่อก็ดีดี
แล้วก็จับตรงสองปลายแล้วก็ปุ๊บ นี่เห็นไหมคะ นี่นี่ผมมันจะเป็นอย่างนี้ นี่
เราจำไม่ได้อ่ะ
นี่อาลาดินเทเนโอเนโอนาโอ อ่ะเดี๋ยวเจทำมาให้ อ่ะเอานี้ไปก่อน เอาไปกินเลย นี่ให้ดูอีกรอบนะทุกคนต้องสับเป็นลูกวงกลมแล้วก็ดึง นี่ อาทิกุเดดิโกเดเยซุนิโฮโนเจ
อาทิตย์แต่โตโตโตแต่
งงไหมเราร้องเพลงอะไร จริงๆนะเป็นเพลงที่ เอาจากเปิดไปเฟอร์มารีแล้วก็มาแต่งใหม่ด้วยอร่อยมาก ง่ายอันนี้อร่อยแต่ว่าเนื้อเพลงไม่อร่อย นี่ทุกคนรู้ไหมทำไมถึงตอนกินเจห้ามกิร้องเพลงเพราะอะไรรู้ไหมทุกคนเพราะเพลงมันมีเนื้อ
เจมันก็มีเนื้อ
อืมแต่ก็คุ้มอยู่นะสิบบาทก็มีหลายอันอยู่นะขนาดกินไปประมาณสองสามอันแล้วยังไม่หมดเลย
ทำเป็นรูปวงกลม แล้วก็ค่อยๆเอาอันนี้ ต่อเข้าไปแล้วก็ ต่อออก ก็ดึงออก ฮะ ทำไมเจอ
ยังไม่หมดเลยแต่ขอแค่นี้ก่อนนะเพราะเดี๋ยวจะยาวเกินงั้น bye bye ทุกคน bye bye ขอไปกินต่อก่อนนะ